Hi Oh my god English วันนี้นะคะ ก็คือแบบว่า Teacher ปอก็จะมาสอน วันนี้เรามี guest พิเศษอีกแล้วอ่ะ มาลูกมาไม่เอาก็คือ no no นะคะ This is my cousin มั่งมีนะคะ วันนี้ สภาพอากาศ ฤดูกาล อ๋ออ๋อ วันนี้สอนเรื่องสภาพอากาศ และก็ฤดูกาลดีกว่า สภาพอากาศภาษาอังกฤษคือ weather weather สภาพอากาศ ฤดูกาลภาษาอังกฤษคือ season season นะคะ
แล้วถ้า season five ล่ะคะ
season five ก็คือมีพี่เอก พี่จักพี่เปาแล้วก็พี่เจ
<laughs>
ยายักษ์นะคะ สภาพอากาศของเรา weather มีอะไรบ้างคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นลม ลมแรง ลมแรงอารมณ์แรง อารมณ์แรง ก็คือ windy นะคะ windy นะคะ windy ก็คือลมแรง แต่ถ้า หิมะตกอะไรก็หิมะตกก็คือ snowy snowy แต่ถ้า ฝนตก ฝนตกก็คือ rainy นะคะ rainy นะ rainy แต่ถ้าอากาศร้อน อากาศร้อนอากาศร้อนเรียกว่า sunny sunny แดดจ้า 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 นะคะ ตัวอย่างแล้วกัน แต่ถ้าเป็น season จะแตกต่างกันนะคะ season ก็คือฤดูกาล ฤดูกาลบ้านเราก็จะมีอะไรเอ่ย summer นะ summer นะ ฤดูร้อนนะคะ winter ฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาว แล้วก็ spring spring นะ spring ฤดูใบไม้ผลินะคะผลินะ ส่วน autumn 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 นะ ฤดูใบไม้ แง้วนะ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเป็นฤดูฝนก็คือ rainy season rainy season <laughs> Yes, I live in hotel, no hotel with my my love, with my mommy. โอเคค่ะ เดี๋ยวจะฟังครูปอนะคะ ฟังได้ที่ แปดสิบเก้า E D F Everyday and Friday <laughs> นะคะ แล้ววันนี้ Oh my god English with Teacher ปอกับมังมีก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะจ๊ะ โอเค see ya bye.